สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับวันพีชอัปเดตสปอยแรกในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบหก กันแล้วนะครับผมก็ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์นี้วันพีชจะงดนะครับผมแล้วก็จะลงอีกทีเนี่ยในช่วงปีใหม่เลยนะครับก็คือวันที่สามมกรานั่นเองครับอันนี้คือตารางของเป็นทางการจะออกนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าสปอยกันล่วงหน้ายาวนานกันถึงสองอาทิตย์เลยนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาฟังกันดีกว่านะครับผมว่าสปอยแรกของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบหก นั้นจะเป็นยังไงกันบ้างบอกกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยในที่สุดนะครับผมเราก็จะเข้ากันถึงการต่อสู้คู่ตัดสินการต่อสู้คู่สุดท้ายสักทีครับเพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้ทั้งตัวของคิงแล้วก็ควีนเนี่ยจะพ่ายแพ้ไปแล้วเนาะมาเรามาเริ่มฟังกันเลยกับตอนที่มีชื่อว่าวิถีซามูไรคือการหาที่ตายของตนเรื่องราวนั้นนะครับผมได้เปิดฉากขึ้นมาเนี่ยที่ฝั่งของคิงนะครับผมพ่ายแพ้ให้กับตัวของโซโลแล้วแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเราก็จะได้เห็นการย้อนอดีตไปถึงเรื่องราวของตัวของคิงกับไคโดเนี่ยเพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยนะครับแล้วต่อจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดมาที่ผู้คุมที่เป็นผู้คุมอยู่หน้าห้องเก็บคลังอาวุธของโอนิกาชิมะซึ่งผู้คุมนี้นะครับผมมีชื่อว่าโรกินั่นเองเป็น number หมายเลขหกนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ตัดมาจากฝั่งของโรกิที่เรียกได้ว่ากำลังยืนหลับชิวๆอยู่เลยเนี่ยมาที่ฝั่งของยามาโตะแล้วก็ฟูกะก็เรียกได้ว่าเดินทางมาถึงตัวของโรกิแล้วโดยตัวของยามาโตะเนี่ยก็ให้ฟูกะเข้าไปช่วยสู้กับตัวของโรกิหน่อยแล้วเดี๋ยวยามาโตะเนี่ยจะไปจัดการเรื่องในคลังอาวุธเองแล้วจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของอุซปที่เรียกได้ว่าก็เจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆเลยเพราะว่าต้องคุ้มกันคิเนมอนด้วยแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของคีคูเองเนี่ยเมื่อไปเจอคีคูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอยู่ในอาการสาหัสหมดสภาพมากๆเลยแต่ทันใดนั้นเองตัวของอีโซเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวมาช่วยได้ทันเวลาพอดีทำให้ตัวของอุซปเนี่ยสามารถช่วยคินเนมอนแล้วก็ตัวของคีคุหนีออกไปได้แล้วก็เหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ตัดมาที่ฝั่งของคู่ของไรโซกับฟุคุโรคุจูที่เรียกได้ว่าทั้งสองนินจาเนี่ยก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับทั้งสองคนเนี่ยซัดกันเองจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยขยับไม่ได้กันทั้งคู่เลยด้วยเทคนิคการพัฒนาการของแต่ละคนแล้วจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยก็ได้ตัดกลับมาที่ฝั่งของ ซี พี ซีโร่ ที่ดูเหมือนว่าจะสามารถจัดการกับตัวของเดรกแล้วก็ number หมายเลขสามที่ชื่อว่าซันกิไปได้ในเวลาเดียวกันนี้เองตัวของอาภูแล้วก็อินบิหมายเลขหนึ่ง number เนี่ยนะครับผมก็ใช้จังหวะนั้นในการหนีออกมาเรียกได้ว่า ซี พี ซีโร่ พวกนี้นั้นเก่งเป็นพิเศษมากๆเลยแล้วทันใดนั้นเองเนี่ย ซี พี ซีโร่ อีกคนก็ได้โทรแจ้งว่าถ้าพวกรุ่นใหม่สามารถเอาชนะสี่จักรพรรดิลงได้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับทิศทางของยุคสมัยเลยเรียกได้ว่า ซี พี ซีโร่ เนี่ยก็เริ่มที่จะเหมือนมีความอยากจะแทรกแซงการต่อสู้ครั้งนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วจากนั้นเองเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดไปที่ฝั่งของลูฟี่กับไคโดที่กำลังซัดกันอย่างเมามันอยู่นะครับผมโดยเรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็แลกหมัดกันด้วยการโจมตีแบบซัดกันใส่เต็มทั้งคู่เลยลูฟี่เองก็ถูกกระบองไคโดส่วนไคโดเองก็ถูกหมัดของลูฟี่เข้าไป ล้มกันทั้งคู่นะครับผมเหมือนแบบว่าคนที่สูสีกันมากๆมาซัดกันลูฟี่เองก็เริ่มจะสนุกแล้วมันชักจะเดือดชักจะสนุกขึ้นมาแล้วสิตัวของไคโดเองก็ดีใจเหมือนกันนะครับผมดูเหมือนว่าเขาก็จะดีใจอะที่ได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่แบบว่าเก่งและคู่ควรกับตัวของเขาไคโดเองก็ได้ตอบกลับไปว่าฉันเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันและนี่ก็คือเรื่องราวของวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบหก ในสปอยแรกที่ได้ปรากฏออกมานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ